1 นาทีกับบีหลักร้อยเหรียญหัวโตรุ่นแรก สวยๆ เป็นล้านดูยังไง ไปดูกัน หัวโตรุ่นแรกนะครับ ที่การดูสังเกตข้างหูเหรียญนะครับ ทั้งสองฝั่งจะมีเนื้อเกิน บัวเม็ดที่2เม็ดที่3จะมีเนื้อเกิน บัวเม็ดสุดท้ายของแถวบน จะแกะเกินขึ้นไปแบบนี้ สังเกตพระแท้นะครับ เห็นไหมครับ คมทุกจุดริ้วจีวร รอยแกะบล็อกในจีวรเห็นไหมครับ เป็นคลื่นน้ำเก๋ถอดไม่ติดนะครับ จุดนี้ รอยเจาะหูปิ้นๆแบบนี้เลย ดูความคมของตัวหนังสือนะครับ เจอแบบนี้พิจารณาง่ายสุดๆ จุดนี้สำคัญนะครับ เห็นไหมครับ รอยเว้ารอยโค้งข้างเหรียญเนี่ยสำคัญที่สุดนี่คือรอยตัดนะครับ จุดจ่ายตังค์นะครับพลิกขึ้นมาข้างซอกเหรียญ ข้างหัวเหรียญมีติ่งเนื้อเกินแบบนี้รออะไรอะครับจ่ายตังค์อยากดูพระแท้ตาเดียวจบต้องบีหลักร้อย